สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมภูริฟิล์ม ธรรมะหนึ่งนาทีคลิปนี้นะครับเสนอตอนฤทธิเดชของลาภสักการะครับ พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าภิกษุทั้งหลายลาภสักการะ และเสียงเยินยอเป็นอันตรายที่ทารุณแสบเผ็ดหยาบคายต่อการบรรลุพระนิพพานอันเป็นธรรมเกษมจากโยคะไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่า ภิกษุทั้งหลายสมณพราหมณ์พวกใดไม่รู้จักความยวนใจไม่รู้จักโทษอันต่ำทรามไม่รู้จักอุบายเป็นทางพ้นในกรณีอันเกี่ยวกับลาภสักการะ และเสียงเยินยอตรงตามที่เป็นจริงสมณพราหมณ์พวกนั้นจะกระทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้วเข้าถึงความสงบอยู่หาได้ไม่ ภิกษุทั้งหลายสมณพราหมณ์พวกใดไม่รู้จักมูลฐานเป็นที่ตั้งไม่รู้จักความดับสนิทไม่รู้จักความยวนใจไม่รู้จักโทษอันต่ำทรามไม่รู้จักอุบายเป็นทางพ้นในกรณีอันเกี่ยวกับลาภสักการะและเสียงเยินยอตรงตามที่เป็นจริงสมณพราหมณ์พวกนั้นจะกระทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้วเข้าถึงความสงบอยู่หาได้ไม่ ภิกษุทั้งหลายสมณพราหมณ์พวกใดไม่รู้จักลาภสักการะและเสียงเยินยอไม่รู้จักมูลฐานเป็นที่ตั้งขึ้นแห่งลาภสักการะและเสียงเยินยอไม่รู้จักความดับสนิทแห่งลาภสักการะและเสียงเยินยอ ไม่รู้จักหนทางให้ถึงความดับสนิทแห่งลาภสักการะและเสียงเยินยอสมณพราหมณ์พวกนั้นจะกระทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้วเข้าถึงความสงบอยู่หาได้ไม่ ภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนบุรุษผู้ล่ำสันนำเอาเชือกมีคมอันหยาบมาพันรอบๆแข้งแล้วสีไปสีมาเชือกนั้นย่อมบาดผิวหนังครั้นบาดผิวหนังแล้วย่อมบาดหนังครั้นบาดหนังแล้วย่อมบาดเนื้อครั้นบาดเนื้อแล้วย่อมบาดเอ็นครั้นบาดเอ็นแล้วย่อมบาดกระดูกครั้นบาดกระดูกแล้วย่อมเข้าจดอยู่ที่เยื่อกระดูกข้อนี้ฉันใด ภิกษุทั้งหลายลาภสักการะและเสียงเยินยอนี้ก็ฉันนั้นมันย่อมจะบาดผิวหนังครั้นบาดผิวหนังแล้วย่อมจะบาดหนัง ครั้นบาดหนังแล้วย่อมจะบาดเนื้อ ครั้นบาดเนื้อแล้วย่อมจะบาดเอ็น ครั้นบาดเอ็นแล้วย่อมจะบาดกระดูก ครั้นบาดกระดูกแล้วย่อมจะเข้าจดอยู่ที่เยื่อกระดูก ภิกษุทั้งหลาย ลาภสักการะและเสียงเยินยอเป็นอันตรายที่ทารุณแสบเผ็ดหยาบคายต่อการบรรลุพระนิพพาน อันเป็นธรรมเกษมจากโยคะ ไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่าด้วยอาการอย่างนี้ เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ พวกเธอทั้งหลายพึงสำเนียกใจไว้ดังนี้ว่า เราทั้งหลายจะไม่เยื่อใยในลาภสักการะ และเสียงเยินยอที่เกิดขึ้น อันหนึ่งลาภสักการะ และเสียงเยินยอที่เกิดขึ้นแล้ว ต้องไม่มาห่อหุ้มอยู่ที่จิตของเรา ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลาย พึงสำเนียกใจไว้อย่างนี้แล พึ่งตนพึ่งธรรมนำชีวิตออกจากทุกข์ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการจัดทำคลิปนี้ และรับชมคลิปนี้สาธุครับ